สวัสดีค่ะ พบกับช่องอ๊อฟกกอก
ไม่ได้เก็บไว้สักตัวนะครับ อ่ะ มาเหลือตัวเดียว อย่าไป เอามือออกจากเก้าอี้นะคะ ถ้าใครจับเก้าอี้คนนั้นฟาวล์นะคะ ระยะห่าง 1 เมตรนะลูก ระยะห่าง 1 เมตร เฮ้ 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 ระยะห่าง 1 เมตรนะลูก รักษาระยะห่างนะจ๊ะ มองที่เก้าอี้ อย่ามองที่ลุงนะคะ เฮ้ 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 เฮ้
ทำเป็นสองแถวก็ได้นะ จะได้ไว ทำเป็นสองแถวก็ได้นะคะ
รักษาระยะห่างนะจ๊ะ
ทำเป็นสองแถวก็ได้ จะได้ไว
โอ้ย มึน
แม่อ๊อฟ ทำเป็นสองคนแจกนะ
รักษาระยะห่าง เอาวน วน เอาวน วน วน
อ๋อ คือนั่นแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว อีกที่ยากเลยเนาะ กินกันไม่ลงบ่ ได้ยัง
เอา เก่งมาก เก่งมาก อ่ะ ไป รับรางวัลข้างบนเลยลูก ไป ได้รางวัลเท่ากันนะลูกนะ
เดี๋ยว
นะ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะลูก คือเกมกีฬานะลูกนะ
มาขึ้นมาค่ะ คิวต่อไปนะ
เราตัวเล็ก เราเสียเปรียบเขาอยู่แล้วลูก
เตรียมรอเลยนะ ขอเด็กสักสองคน สักผู้หญิง
สามคนเมื่อกี้ลูก
ผู้หญิงผู้ชายก็ได้ สักสามคน
นักแข่งสามคนขึ้นข้างบนเลยลูก
เลยสามคนเมื่อกี้ขึ้นมาเลย สาม น้องคนนั้นพิเศษ เอาเสื้อให้หน่อยพิเศษ เสื้อ ขนม สมุด อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเสื้อ
ไม่ใส่ถุง
แล้วก็ขนม แล้วก็สมุดหนังสือ อ่ะ ตัวเล็กๆ อ่ะ มา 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 นะ ต้องผู้ปกครองขึ้นด้วยนะ มา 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 โอเค นี่ค่ะ มา สามแล้ว อันนี้โตไปนิดนึง โตไปนิดนึง เดี๋ยวทีละคิว แต่คนที่ขึ้นมา ก็ โอเคพอแล้วค่ะสามคนพอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้วขอเบรกอีกก่อนเลยนะ น้องๆแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเข้าร่มก่อนค่ะแดดซองหัวลาดแล้วค่ะพี่น้องเลย ตอนแรกว่าจะ ให้จับแล้วคลำดู แต่ ให้ผู้ปกครองคลำดีกว่า เพราะว่าน้องยังพูดไม่เก่ง
อ่ะ
แอดมินขอกล่องหน่อยกล่องกระดาษ
อ่ะกล่องมาแอดมิน
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย กล่องแอดมินเข้าสูงสูง
สวยแอดมินเราสวยกล่องเราก็ต้องสวย
อ้าว
นะ
จอหัวกลางแหม
เอาหยิบเร็ว
เราจะมีแบบ มีตุ๊กตาให้คลำดูว่าเป็นอะไร ฮะ
ๆจบหาล่าง10พี่น้องเอ้ยเตรียมมือไว้ล่างรถน้ำไปพร้อมเด้อคนละ10 บาทเด้อน้ำเด้อ
สร้างมามันจกไปเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวต้องหันหน้าไปนู้นก่อนค่ะ
เลยนะคะทุกคน
หันหน้าไปนู้นก่อน
ผีอะไรไม่สิงเนาะนี่เนาะ
ต้องไม่หันต้องไม่แอบมองเราผู้ปกครองจะพาน้องๆได้กันหรือเปล่า
ใครจะลงอักขระลงหน้าผากคนนั้นเนี่ย
ฮะ
เด็กหญิงแอดมินไม่มานะคะอยู่ข้างล่างนะคะ
เอาเทเลยเทเลย อ๋อข้างนอกแล้วทีมงานเพิ่นมีหรือเปล่า
ตายแล้วเตรียมยังไงกันเนี่ยเมื่อไหร่จะได้โจ๊กนี่อยากโจ๊กนี่
สิจกถึงมาแล้วบัดนี้เนาะ ฮะ อ้าวเอาตัวหนึ่งก่อนเลยว่ะ
ข้างบนน่ะเป็นลมแล้วนี่อยากโจ๊กนี่นะ
ปิด
จกเถอะ
อ่ะไม่มันแขนมันจะถึงมาบาดเนี่ยแขนเพื่อนอ่ะ
โอ้ย
อ่ะถึงบ่ไม่ได้อยากให้ได้เอามาน้องหนูคนแรกมา
โจกประแดก
ยกขึ้นสูงๆเลยไม่เห็น
ยามใดขึ้นหาเจ้าเดเอาแล้วจกแล้วเอาจก
ให้คำว่ามันคืออะไร มันเป็นสัตว์ในนิยาย มันเป็นตุ๊กตา
สาธุ
มันเหมือนม้าหน่อยมันเหมือนม้าหน่อย
สาธุสาธุ รางวัลที่ได้ขอให้เป็นรางวัลที่หนึ่งหนึ่ง
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ไม่อยากให้ได้นะเนี่ย มันเป็นสัตว์ในเทพนิยายอ่ะ คล้ายๆม้า
หลว งมาเถอะใจจะขาด
โอเค ดูมาดูไหมให้น้องจับอยากได้ไหมดูดูดู
โอ้
เอาไหม เอาไหมคะ
เอาไหมลูก
เอาไหมเอา โอ้
ปรบมือ
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยเป็นของหนูแล้ว
รับไปเลยลูก
เอ อเป็นไง
หายร้องแล้วหายร้องให้ขนมด้วยให้ขนมด้วย
โอเคขนมด้วยขนมด้วย ขนมขนมอ่ะต่อไป
ขนมด้วยขนมด้วย ก็จะได้รางวัล
อ่ะขนมด้วยขนมด้วย
ร้องลั่นเวทีเลยก็จะได้รางวัล
เอาที่น้องกินได้อ่ะน้องเล็กๆกินได้ เยอะๆเลยค่ะเยอะๆเลยเยอะๆเลย มันยังเยอะอยู่
รางวัลที่จะล้วงต่อไปไปเสื้อเหลืองหันหลังมา คุณแม่เสื้อเหลืองหันมาทางนี้ มาล้วงใช่ไหม
อันนี้อะไร
ล้วง
อ่ะต่อมา
เด็กชายเด็กชายเด็กชาย
มันคืออะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับเด็กชายครับ
เป็นผู้ชายเหรอ
ครับเด็กผู้ชายครับ
เดี๋ยว
อ้าว
มันเป็นอะไร
พวกเจ้าไม่คุยกันเลยใช่ไหมเนี่ย
ของผู้หญิงหรือผู้ชายวะเนี่ย
ผู้แข่งขันมีเด็กชายด้วยนะลูก
ฮะ ไม่เป็นไรน้ำมนต์ยังเช่นรอบชอบให้นุ่มๆเลยน้ำมนต์ก่อนผู้ชายก่อน อ่ะอันนี้เป็นความรู้กันไป อันนี้ไม่ต้องทายดีกว่าเพราะจริงๆทายตุ๊กตาหยิบได้เลยค่ะ มันเป็นอะไรที่พิเศษสำหรับเด็กๆอ่ะ
ก็ดีนเด <laughs> ตกใจหมดเลย <laughs>
อ่ะ ของเล่นค่ะของเล่นถูกต้องค่ะถูกต้อง นี่จริงๆเราจะให้จับตุ๊กตาแต่ว่ามันเป็นเด็กผู้ชายไงคราวนี้มันก็เลย ยังไงครับ นี่เป็นนาฬิกา นี่กำลังหัดเลยโอเคขนมขนม
ขนมด้วยขนมด้วยลูก
น้องๆเดี๋ยวเนาะ อันนี้ไม่ได้เป็นเด็กไปเพราะเด็กๆเด็กมากๆอ่ะเล่นเล็กๆมันจะเข้าปาก ต้องดูก่อนเอานี่ดีกว่า อันนี้ดีกว่าอันนี้ได้อยู่
เถอะให้อะไรก็เอาเถอะ
เป็นสนุกทุกคนลุง
จ้า
อ่ะ ขนมมีถุงไหมคะ มีถุงไหมเอามาค่ะน้องหนู ต่อมาค่ะต่อมา
ถ้าว่าได้ให้เด็กชี้เอาเลยอยากได้อะไรชี้เอาเลยยกเว้นแอดมินก็พอ
ไอมินก็ออกให้หมดไอมินอ่ะจ้านี่ค่ะอ่ะ
ฮะ อ๋อบอบอบอ
จับเลยค่ะผู้ปกครองจับเลย
บอบอบอ บอปฏิเสธ ยังอีก โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับแหม บอกว่าบอกก็ไม่ให้เนาะ
<laughs> จริงๆว่าจะให้ทายดูยูมิสไตล์นะคะทุกคน
บอกปฏิเสธก็รีบได้เลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับให้ขนมด้วยนะ
ฮะ เดี๋ยว
ให้ขนมให้เยอะๆเลยให้เยอะๆเลย
จริง
ของจะได้หมดจะได้เลิก
ขอเด็กผู้หญิงอีกคนนึงได้ไหม ขอเด็กผู้หญิงอีกคนนึงอ่ะ ผู้หญิงอ่ะตัวน้อยๆตัวน้อยๆมาอ่ะมาจับแจกเลยดีกว่ามันห่อนมัน
อะไรอีก
นี่นะคะ
ห่อน
เอาอะไรอีกค่อยก็ว่างั้นแหละ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ของขนมยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะนี่
ขอเด็กผู้หญิงคนนึงตัวน้อยๆเอาขึ้นมาค่ะเอาไว้นี่โอเค
นางรำมาแล้ว
อันเลย
โอเค
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อ๋อมีลำโชว์บ่แตน
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
มีลำโชว์บ่
ลำ